เรื่องเด็กหญิงแห่งตระกูลคนใดคนหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภกุมาริกาคนใดคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนาว่านัตถิราคสโมอัคคิเป็นต้น พระพุทธเจ้าเสด็จในงานอวมงคล ได้ยินว่ามารดาบิดาของกุมาริกานั้นกระทำอาวาหมงคล นิมนต์พระศาสดาในวันมงคล พระศาสดาอันหมู่ภิกษุแวดล้อมแล้วเสด็จไปในที่นั้น ประทับนั่งแล้ว หญิงสาวแม้คนนั้นแลกระทำการกรองน้ำเป็นต้น เพื่อหมู่แห่งภิกษุ เที่ยวไปไปมามาอยู่ ฝ่ายสามีของนางได้ยืนแลดูอยู่แล้ว เมื่อเขาแลดูอยู่ ด้วยอำนาจแห่งราคะกิเลสในภายในย่อมฟุ้งซ่าน เขาถูกความไม่รู้ครอบงำ จึงไม่บำรุงพระพุทธเจ้า ไม่บำรุงพระมหาเถระ80 องค์ แต่ได้กระทำจิตไว้ว่า เราจักเหยียดมือออก คือจับหญิงสาวนั้น พระศาสดาทรงเล็งเห็นอัธยาศัยของเขาแล้ว ได้ทรงกระทำที่เขาไม่เห็นนั้น เขาไม่เห็นหญิงนั้นแล้ว จึงได้ยืนดูพระศาสดา ในการที่เขายืนแลดูพระศาสดาตรัสว่า แน่กุมาร ก็ชื่อว่าไฟ เช่นกับด้วยไฟคือราคะไม่มี ชื่อว่าโทษ เช่นกับโทสะไม่มี ชื่อว่าทุกข์ เช่นกับทุกข์เพราะการบริหารขันธ์ไม่มี แม้สุขเช่นกับพระนิพพาน ไม่มีเหมือนดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ไฟเสมอด้วยราคะย่อมไม่มี โทษเสมอด้วยโทสะย่อมไม่มี ทุกข์ทั้งหลายเสมอด้วยขันธ์ย่อมไม่มี สุขอื่นจากความสงบย่อมไม่มี ในการจบพระธรรมเทศนากุมาริกาและกุมาร ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว ในขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำอาการคืออันเห็นซึ่งกันและกันแก่คนทั้งสองนั้นดังนี้แล เรื่องเด็กหญิงแห่งตระกูลใดตระกูลหนึ่งจบ